สวัสดีค่ะ อันนี้ช่องสายทิพย์ทีมงานเงือกน้อยนะคะ ค่ะ ยังไงคนที่เข้ามาฝากเอ่อเข้ามาชมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งดำให้ด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ จะให้จะได้ไม่พลาดนะคะ จากวันนี้นะคะหนู สายทิพย์นะคะจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ช่วงนี้วันหยุดนะคะ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศนะคะ ขนส่งอะค่ะ หรือว่าที่เรียกกันว่าหมอชิดนะคะที่ เนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพวันนี้ค่ะ เป็นวันสิ้นปีวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะทุกอันนี้คือ ยี่สิบเก้า อยู่นะยังไม่ สามสิบ เนาะ หลายๆที่หลายๆแห่งหลายๆออฟฟิศหรือว่าหลายๆโรงงานเขาก็ทยอยกันปิดแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ จะมีจุดตรวจนะคะ จุดบริการต่างๆให้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้คือนะ มีอีกเยอะที่ยังไม่มีตั๋วรถน่าจะรอรอบรถเนี้ยค่ะ เยอะเลยนั่งรออยู่ด้านนอก อันนี้คือเฉพาะด้านนอกนะคะ ที่สวนหย่อมด้านนอกอะค่ะ ที่ของ ขนส่งนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ จะเยอะเลย อันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มี นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ รอบนอกจะเป็นแบบนี้นะ เยอะมากเลยอะค่ะ มาจากต่างจังหวัดแล้วมาทำงานมา ทำงานในกรุงเทพเนาะมา หางานหาเงินกันในกรุงเทพเนี่ยค่ะ เยอะ ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะและจุดจอดรถ อันนี้ทิพย์จะไปทางเหนือเนาะจะไปลำปาง แต่ว่าอันนี้คือด้านล่างนะ ภาคอีสานจะอยู่ชั้นสามนะคะ อยู่ด้านบนชั้นสองชั้นสามอยู่ด้านบนเนาะเนี่ยค่ะ รอบนอกนะ อันนี้คือจุดเข้าจอดของแท็กซี่รับ คืออันนี้มาส่งผู้โดยสารนะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้เฉพาะ เขามาต่อแถวนะคะ น่าจะต่อแถวเข้าด้านในนะคะ เข้าด้านใน เอ่อขนส่งอะค่ะ อยู่ด้านนอก น่าจะต่อสแกนกระเป๋าหรือว่า เออ ไม่แน่ใจอาจจะซื้อตั๋วรถนะ ตรงนี้นะ ซื้อตั๋วรถเนาะ เยอะมาก นั่งรอบนเก้าอี้ก็มีอีกเยอะเลย อาจจะรอตั๋วว่างหรือว่ารอ ตั๋วรถนะคะ ตรงนี้ เยอะมากค่ะ คือคนแบบ เยอะจริงๆค่ะ เยอะ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าอาสาอะไรนี่เยอะมาก แล้วก็สำนักข่าวนะคะ มีอันนี้ช่องห้านะคะ ก็มา มีหลายๆสำนักก็มากันเพียบ นะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะ เยอะ เยอะจริงๆค่ะ รถก็เข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยเนี่ยค่ะ มีช่วยกันอำนวยความสะดวกนะคะ ข้ามถนนไปฝั่งโน้นเลยจ้ะ อันนี้คือแบบแน่นมาก คนแน่นมาก อันนี้คือแค่ช่วงเวลานี้ตอนนี้กำลังห้าโมงกว่าอยู่นะ อันนี้คือคนแน่นนะคะ ตั๋วน่าจะเต็มหมดแล้ว อ่าสำหรับคนที่จะเดินทางแต่ไม่ได้จองตั๋วรถนะ ก็จะยากนิดนึงตอนนี้แต่ก็อ๋ออันนี้เขามาซื้อตั๋วจองตั๋ว ของบุษราคำนี่นะคะของบุษราคำ นะคะ เนี่ยค่ะคนเยอะคนเยอะแบบคิวยาวมาก อ่าหลายๆท่านนะอาจจะยังจองตั๋วไม่ทันก็มาจองเอาที่นั่ง ด้านหน้าเนี้ยค่ะมาจองอยู่ที่ขนส่งเนี้ยค่ะก็ต้องเสี่ยงดวงเอาอะนะ อันนี้ อันนี้ทางเข้านะคะให้จุดทางอ๋ออันนี้จุดทางออกเดี๋ยวเราต้องไปทางจุดทางเข้านะ ดูกันนะคะ ค่ะ ต่างชาติก็มีคนไทยก็เยอะอันนี้ค่ะ อันนี้อันนี้ช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลาหก โมงกว่าเนาะช่วงดึกๆรถเออจะออกกันช่วงดึกนะคะเนี่ยค่ะ ต้องวางแผนก่อนนะคะจองตั๋วรถนะคะแต่ถ้าไม่วางแผนก็มาตรงนี้ก็ได้มาขนส่งก็ได้หรือว่าจองวัน เออได้โทรไปถามเนาะของทิพย์โดยส่วนตัวก็ไม่ได้จองเพราะว่าไม่แน่ใจในเรื่องของงานได้หยุดวันไหน เนี้ยค่ะเพราะว่าทีคิดว่าทีแรกลูก หัวหน้าบอกว่าจะได้หยุดวันที่สามสิบแต่ทีนี้เขาหยุดให้ก่อนเนาะ ค่ะอันนี้ ค่ะอันนี้นะคะ จ้ะ อันนี้เราจะเดินเข้าไปข้างในนะจ๊ะ นะคะ จะไปดูเข้าพาเข้าไปดูข้างในนะคะว่าความหนาแน่นของ คนนะคะที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างอันนี้กำลังเดินเข้าผ่านประตูนะคะจะมีการนะคะตรวจ สแกนกระเป๋าเหมือนบนเครื่อง เหมือนเครื่องบินเลยเนี่ยค่ะ อันนี้ช่องนะคะสแกนกระเป๋านะคะ คนเยอะมากสแกนกระเป๋า นี่นะคะมีจุดบริการนะคะ นี่ มีเครื่องสแกนวัดอุณหภูมิด้วยนะคะตรงนี้ มีความสะดวก นะคะอันนี้มีตรวจโควิดนะคะ อันนี้ช่อง ต่างนะคะมา อันนี้แน่นมากอันนี้นะคะนั่งกัน เต็มหมดเลยค่ะนั่งพื้นนั่งอะไรกันนะคะของเยอะเต็ม เนี่ยค่ะแน่น แน่นจริงๆอย่าพาไปดูนะคะ
ทางบริษัทขนส่งจำกัดนะครับเพียงท่าน
อันนี้มี มีการสมัครสมาชิกบขสเอารางวัล โอ้แน่นจริงๆค่ะอันนี้คือ บรรยากาศนะคะของ อ่า เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่ กำลังจะเดินทางไปอันนี้คือด้านล่างเป็นทางเหนือนะคะยังไม่ได้ขึ้นไปดูทางอีสานว่าเป็นยังไงบ้าง ก็น่าจะไม่แตกต่างกันนะคะมันเป็นช่วงวันหยุดยาวเนาะ อ่าทุกคนก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวกลับไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนบ้าง หลายๆอย่างเนาะไปธุระบ้าง อันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ อ่ามีจุดจำหน่ายของนะคะของ นะคะ เยอะเยอะ นั่งกันเต็มเลย อ๋อฝั่งนี้ไม่มีเก้าอี้นะคะ แต่นั่งกับพื้นเลยเนี่ย นั่งกับพื้นทางเนี้ยค่ะ นั่งกับพื้นเลย แน่น แน่นมากค่ะ แน่น พาทุกคนไปดูนะคะ บรรยากาศวันนี้ พามาดูบรรยากาศในห้องน้ำนะเดี๋ยว อันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวนี้สะอาดสะอ้านไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เดี๋ยวนี้ค่ะ สะอาด กระจกมีอะไรใสสะอาดนะคะ เมื่อก่อนมันสกปรกเขรอะใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีคนดูแลเนี่ย สะอาด มันสะอาดเหมือนของเอกชนเลยนะ เหมือนพวกปั๊มอะไรอย่างเงี้ย คล้ายเลย สะอาดสะอ้าน น่า น่าใช้ น่าเข้ามากขึ้น อันนี้ในส่วนของห้องน้ำนะ ตู้อย่างงี้ก็มีนะ ตู้เครื่องดื่ม
ค่ะเดิน
บริการนะคะ โทรศัพท์ ก็มีนะคะ
ไปค่ะเดินกันต่อนะคะ
เดินกันต่อค่ะ เดินกันต่อเนี่ยค่ะ นั่งกันนะคะ อยู่กับพื้นมันคนมันเยอะอะค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้
ไม่มีที่นั่ง
วันนี้คือวันหยุดก็เลยคนเยอะ
ใช่ คนเยอะมาก
เพราะว่า คนเขาจะกลับบ้านกันนะ
ใช่ คนเยอะ
ค่ะ แม่คะหกกี่โมงแล้วอ่ะ
นะคะ คนเยอะมาก
อ่าแม่ค่ะ คนจะเยอะหน่อยนะคะแต่ก็เดิน
เดินเบียดเบียด
ค่อยๆไปอะค่ะ
ค่อยไปนะ
ก็จะเยอะ
โอ้โหด้านนอกเยอะมาก
ใช่ค่ะเพราะว่า เขามาขึ้นรถกัน
ค่ะ
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ ที่กินข้าวอ่ะ
เออ เดี๋ยวก็เจอที่กินข้าว เยอะมาก ทุกคนก็กลับไปเยี่ยม ญาติกันต่างจังหวัด โอเค ไปดูก่อนว่าชานชาลาเราอยู่ตรงไหน โอ้โห แบบแน่นหนาหนาแน่นมากเลยดู นะคะ เยอะ เยอะ ฝั่งนี้นั่งกับพื้นกัน เยอะเลย ในนี้เขามีจุดบริการอาหารให้ด้วย มีศูนย์อาหาร มีโดน ดังกินโดนัทก็มี มีที่ให้พระสงฆ์พักด้วยนะ นะคะ
มีโดนัทขายเลยนะ
จ้า มีโดนัทขายด้วยนะ
โดนัทเหรอ
เนี่ยค่ะ นั่งกันนะคะ นี่นะคะ เอ่อ พูดถึงห้องน้ำก็มีหลายจุดอยู่นะ เมื่อกี้จุดหนึ่งตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะ สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวนี้ทำแล้วสะอาดสะอ้าน เซเว่นก็มีบริการหลายจุด ตรงนี้ก็เซเว่นนะคะ ค่ะ อันนี้ชั้นล่างเนาะ โอ้โห แน่น อันนี้คือที่กินข้าวนะ แน่นมาก แน่นจริง โอ้โห แน่น แน่น แน่น
สั่งไก่เอฟซี
เซเว่นมีอีกที่หนึ่ง ไก่ เอฟ ซี ไม่มีขายมั้ง ในนี้น่าจะไม่มีขาย อือหือ
กินไก่ เอฟ ซี ด้วยกันนะคะ
เยอะ นะ อาหารเขาก็มีที่เขาปิดหลายร้านเลยนะเนี่ย เนี่ย ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง ก๋วยเตี๋ยว นะคะ มีหลาย ข้าวมันไก่ก็มี นี่ข้าวหมูแดง ข้าว ข้าวมันไก่นะคะ ปิดแล้วไม่มี มันทางนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ นะคะ ที่เป็นศูนย์อาหารของขนส่งนะคะ จะเป็นข้าวหมูแดง มีน้ำตก มีข้าวขาหมู ข้าวขาหมูก็มีนะคะ ใหญ่ นี่เลยหม้อใหญ่เลย ค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ข้าวหมูกรอบ เยอะค่ะ คนเยอะมาก ไม่มีที่จะนั่ง ค่ะ
เขาเจ็บนะ
นี่บรรยากาศข้างล่างตรงชานชาลานะคะ เป็นแบบนี้ คนแน่นมากเนี่ยค่ะ คนเยอะ คนแน่น รถก็เยอะมาก อันนี้ที่ขึ้นตรงนี้ค่ะ เป็นรถเสริมเนาะ อันนี้คนยืนรอรถนะ รอกันแบบนี้เลย เยอะ เอาตรงนี้ จะมา ตอนตอนเนี้ยเท่าไหร่ ยังไงก็ดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดตาม ติดตาม กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้ด้วยนะคะ จ้า คลิปนี้นะคะ ขอฝากจบแค่นี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่เดินทางนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกลับไปหาครอบครัวคนที่เรารักนะคะ ด้วยความปลอดภัยนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยนะคะ จากช่องสายทิพย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ